บอย ปกรณ์ขึ้นแท่นว่าลูกเขยคนโปรดแล้วแต่คุณแม่ของเฟย์ก็ชมว่าที่ญี่ปุ่น เป็นคู่รักที่รักกันสุดๆสำหรับเฟย์ กับเฟย์ ปพรวีนั่นเองกับบอย ปกรณ์ทั้งคู่นั้นก็เพิ่งกลับมาจากที่ญี่ปุ่นเที่ยวญี่ปุ่นแต่ครั้งนี้ไม่ได้ไปกันเพียงแค่สองคนเท่านั้นแต่พากันทั้งสองครอบครัวเลยทีเดียวล่าสุดเมื่อวันที่ 22 มีนาคมเฟย์นั้นก็ได้ออกงานอีเวนต์และได้พูดถึงที่ญี่ปุ่นในครั้งนี้ด้วยกันว่าที่ญี่ปุ่นครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยที่เฟย์ก็เปิดใจกับเฟย์เปิดใจครั้งแรกกับกีฬาเกตและกับพี่บอยก็ก่อนโควิดเขาก็เล่นอยู่เรื่อยๆแต่เขาก็มาอยู่ในให้เราฟังว่าอยากจะลองเป็นที่อยากจะรู้ว่าคิดเห็นคนเล่นแล้วมันเหนื่อยง่ายนั่นเองหรือก็มีเพราะพี่ก็บอกว่าให้โชว์และด้วยความที่เราให้เขาที่ประกบคู่กับเราด้วยกลัวเลยกลัวและเกิดอันตรายที่คนที่เพิ่งกรีดตั้ง ครั้งแรกนั้นมันจะกลัวโดยพี่ก็บอกให้เขาดูแลเราให้ดีๆครั้งหน้าอาจจะทำไปเล่นอีกและจำเป็นต้องให้พี่บอยสอนนั่นเองและมีโชโกะและเป็นเมืองที่คุณแม่อยากไปครั้งที่พี่บอยก็มาชวนก็เลยได้ไปพี่บอยก็เลยพยายามมาดูแลหลายๆอย่างและแต่คุณแม่ก็ไม่ยอมให้ดูแลในบางส่วนก็ผลัดกันดูแลในจึงมีจังหวะที่แอบไปจ่ายและ จ่ายตังฝ่ายอีกดูแลกันนั่นเองแต่พี่บอยก็เข้าใจกับครอบครัวของเราได้ดีและเพราะว่าบ้านเฟยนั้นเป็นผู้หญิงสุดล้วนๆและเขาก็จะดูแลเราอยู่แล้วนั่นเองก็ มีคุณแม่คุณน้องสาวด้วยและคุณแม่ก็แฮปปี้มากๆไม่งั้นก็คงไปด้วยกันไม่ได้ตั้งแต่แรกบ้านพี่บอยนั้นก็เป็น บ้านสนุกสนานและบันเทิงกับบ้านเลยนะคะว่าคลิปครอบครัวอาจจะมีอีกแต่ก็ต้องเป็นที่ว่าคุณที่คุณแม่อยากไป